นี่สิของจริง
สวัสดีครับ
นี่ครับ
รายการนี่สิของจริงจากอาจารย์สุรชัย วันนี้เรามาที่มหาชัย มีอะไรจะแนะนำ
อ๋อเป็นเป็นเทรนด์ใหม่ตลาดนัดใหม่ในเทรนด์ของที่ว่าสามารถซื้อของแล้วนั่งทานอาหารได้แบบชมชิมช็อปชิลๆสำหรับบรรยากาศ เป็นเทรนด์ใหม่ครับเทรนด์ใหม่เหลือที่ไม่รวมที่จอดรถก็สิบห้าไร่
สิบห้าไร่แล้วมุมโอ้โห
ครับ
รอบเลยนะเป็นตลาด
ฮะฮะข้างหลังจอดรถจอดรถอีกจอดไร่
ถนน เราวนได้รอบเลยใช่ไหมฮะโอ้
ใช่แล้วครับ ก็กว้างฮะกว้างประมาณสองร้อยเมตร
มาง่ายติดกับบิ๊กซีนะตรงข้าม
ตรงข้ามตัวจังหวัดสมุทรสาครโรงพยาบาลมหาชัยติดพระรามสองเลย
ตอนนี้ถ้าสนใจนะครับจะมา ค้าขาย
ค้าขายมาเที่ยวมาเที่ยว
นะครับ มาเที่ยวชมก็ได้นะครับถ้า
เป็นเป็นเป็นนะบรรยากาศอ่าเขาเรียกคล้ายๆตลาดนัดรถไฟในเมืองอ่ะ
ครับ
แต่เราเป็นเทรนรูปแบบของอ่าคาวบอยวินเทจผสมผสานกับรถไฟอินเทรนมีที่นั่งเล่นซื้ออาหารอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านเหล้าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นละ
ฮะ
ท่านซื้ออาหารเครื่องดื่มทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือธรรมดาโค้กเป๊ปซี่สไปซ์ธรรมดาน้ำแดง
แล้วเราก็จะมีที่นั่งไว้อย่าง
มีที่นั่งแค่ที่เวทีเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พาไปชม
เดี๋ยวที่จับ ครับ
นะว่ามีที่นั่งซื้อส้มตำน้ำตกคอหมูย่างสเต็กข้าวแกง ได้หมดขนมจีนนั่งได้หมด
หนุ่มๆสาวๆมาจับคู่ได้เมื่อกี้เห็นหลายคู่เลย
เพียบเล
ดนตรีด้วย
ยเดี๋ยวอีก อีกอีกสองสัปดาห์จะมีที่ถ่ายรูปเต็มเลยนะฮะ
แบบนี้แบบข้างบนเลยฮะถ่ายรูป
ใช่ฮะเป็นรูปแบบของคาวบอยนะฮะที่จะให้เป็นฉากถ่ายรูปและเป็นรูปแบบของท้องถิ่นของมหาชัย มันจะมีอ่าวมหาชัย นะผมจะผมผมสโลแกนผมนิดนึง อ่านกนางนวลไม่ใช่มีแค่บางปลู ปลาทูไม่ใช่มีแค่แม่กลอง อ่าวมหาชัยเรามีทั้งนกนางนวล มีทั้งปลาทูนอกจากมีนกนางแอ่นและมีปลาโลมาด้วยใครจะรู้บ้างว่าอ่าวมหาชัยไม่ธรรมดาแต่เฉพาะตลาดนี้ครับจะนำเอาความเป็นมหาชัยและ รูปอินเทรนด์ของตลาดชุดใหม่ไม่ใช่มาซื้อกับข้าวอย่างเดียวนะซื้อของทุกอย่างนั่งชมชิมเล่นได้ชิวๆทั้งผู้ปกครองพ่อแม่นั่งได้หมดเพราะเป็นตลาดที่ใสปิ้งใสสะอาดปิ้ง
มีทุกวันพุธ
พุธกับเสาร์
ครับ วันเสาร์นี่ไม่ต้อง
นะฮะ วันเสาร์นี่โอ้โหมโหฬาร นี่วันพุธแบบ น้ำจิ้มนะฮะปิดแค่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
แต่วันเสาร์นี่เริ่มห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
นะครับ
ดนตรีหมุนเวียนกิจกรรมเด็กๆนะเดี๋ยวสักพัก
ตอนนี้ด้านด้านนู้นก็ดูดนตรีสไตล์คันที่คันที่เนี่ยยกหน้าที่ให้พี่ชุนเป็นพิธีกรรายการเลยนะครับ
อ่ะ โอ้ได้ครับ
เพราะตากล้องหาย
นะฮะโอ้
เพลินกับช้อปปิ้งอยู่นะฮะ
ครับนี่สิของจริงครับนี่สิของจริงเดี๋ยวตามมาตามมาครับตามมาเลยครับ
นี่ที่ของจริงนะครับ
จ้าตามมาครับโอเค
ห้าสี่สาม นี่สิของจริงห้าสี่สามสอง
ของจริง นี่นะครับ ตลาด night market แห่งใหม่ครับ ต้นสนมหาชัย night market คาวบอยวินเทจนะฮะซูมนะฮะดูต้นสนไกลๆนะคือเป็นรูปแบบและข้างล่างก็เป็นบรรยากาศของอ่าชิลๆเป็น in trend รุ่นใหม่นะครับนะครับ ในนามของมหาชัย night market รถไฟ in trend ครับคาวบอยวินเทจนี่เป็นวันพุธนะฮะซึ่งบรรยากาศอาจจะบางบางนะฮะบางกว่าในวันเสาร์ซึ่งถ้าวันเสาร์เนี่ยโอ้อาหารนี่เยอะกว่านี้สามเท่าครับนะอาหารทุกอย่างครบวงจร นะครับ แล้วก็ในรูปแบบของตลาดเรานั้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แสงไฟยามค่ำคืน ฉากต่างๆนะฮะที่เห็นนั้นจะเปิดให้ดูในอนาคต ตอนนี้ดูอาหารทั่วๆไปก่อนนะบรรยากาศอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมเบื้องขนมถังแตกสารพัดอาหารเยอะแยะทีเดียว ทุกอย่างนะฮะซื้อแล้วก็ไปนั่งทานตรงนู้นมุมนู้นได้ หน้าเวทีครับชมฟรีบรรยากาศฉากเราๆอย่างนี้นะครับ อีกหน่อยก็ จะทำภาพฉากต่างๆ ให้คนขึ้นมานั่งเล่นนะครับ ไม่ได้มาขายอาหารวันนี้นะฮะแต่ถ้าท่านซื้อซื้อนะฮะอาหารนะฮะแล้วมานั่งทานเนี่ยแนวเนี้ยยาวๆไว้นะครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่ไม่เกินหนึ่งเดือนเสร็จ จะเป็นฉากสวยๆท่านซื้ออาหารอะไรก็ได้ ขึ้นมานั่งเล่น เดินเล่นถ่ายรูป ซึ่งเราจะมีbackground ของความเป็นคาวบอยอินเดียนยิปซี นะครับและในรูปแบบของอาพื้นท้องถิ่น อย่างชาวเล ตังเก เรือประมงนะครับหอนาฬิกา หรือต่างๆนานาในรูปแบบของอนุรักษ์ไว้ซึ่งความเป็นมหาชัยนะฮะจะเป็นอ่าวมหาชัยปลาทูที่ผมบอกนะครับปลาโลมา หรือจะเป็นนกนางแอ่นนกนางนวลนะครับที่วัดช่องลมนะครับ ต่างๆนานาครับจะบรรจุไว้ที่ตลาดนัดต้นสนมหาชัย night market แห่งนี้ ในวันเสาร์เล่น in trend รถไฟนะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่ต้นสนมหาชัย night market รถไฟ in trend ทุกวันพุธและเสาร์อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ชมชิมช็อปชิวชิวๆวู้นี่สิของจริง นี่สิของจริง
นะครับทั้งหมดในหลายตลาดด้วยกันนะครับให้ความสนใจจากท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับสินค้าราคาถูกนะครับแล้วก็ สินค้าอยู่ในคุณภาพทั้งนั้นแม้แต่ขนมเปี๊ยะยังอยู่ในคุณภาพเลยครับ นะครับแล้วคุณภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ต้อง เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมา
ตอนนี้ก็หมดแล้วไม่ใช่ไหมครับหมดแล้วท่าทางจะหมด
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกสักพันกว่าลูกก็หมดแล้ว
ใกล้หมด
ใกล้แล้วนะครับขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
ใช่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดวงกันที่นี่นะฮะ
ครับ
วงหมาแก่นะครับวงหมาแก่ของเรา มาประจำ
เฮ้
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวเกินสุขเกินไกล
ไม่ธรรมดาครับวันนี้ครับ
อยู่อย่างแต่ใจ ไม่มีความทุกข์ร้อนใด
วัยแก่ขอเกิด
ไว้แก่ขอเกิด
ๆนะ ที่ทุกคน
โว้
จะพ้นไปได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักพอเพียง
โอ้โห ร้องเพลงวัยรุ่นมาก เฮ
ความมุ่ง้มั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทนทุกอย่างแต่บนทางถึงแม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมีทุกข์ใจ
เฮ้
อยู่อย่างพอเพียง
ให้เก็บตังค์ลูกมา
ใกล้ตัว
ให้เข้ากล้อง
สุขเกินใคร
อ่านี่น่ารักมาก
อยู่อย่างสบาย
นี่มีคนสาวสวยมาด้วย
ไม่มีวันทุกข์ร้อนใดๆทุกจริงแท้ในชีวิตคน
นี่สิของ
ว้าว
จะพ้นไปได้ไม่ไกล
เฮ้
อยู่ในใจของคนรู้จักพอเพียง
อยู่แต่พองเพียงครับ
มีเพียงคำว่าพอก็สุขเกินใคร
โอ้ ยจะไม่ปรบมือหน่อยแล้วครับโอ
ตบ้มือหน่อยโอ้
ย
ความพอเพียงนะครับความพอเพียงเป็นสิ่งที่
โหสุด เห็นไหมมีแฟนคลับมาด้วย
ทุกคนต้องต้อง
วันนี้แฟนคลับมาให้ใช่ไหม
ต้องต้องรู้จักพอเพียง
ต้องรู้จักพอเพียงครับเราจะไม่โลภมากไปโลภมากเดี๋ยวจะทำให้ลาภหายนะ
ครับ ครับผมงั้นขออีกห้าพันก้อน
ครับผม ก้อนขี้หมา
หมายหมายถึงขนมเปี๊ยะ
ก้อนขี้หมาป่ะเนี่ย
ที่หมายอีกแล้ว
วันนี้
ขนมเปี๊ยะ
พี่แซมก็มาด้วย อันนี้เมื่อกี้นำเพลงไทยไปแล้วต่อไปก็เป็นเพลงคันทรีนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละคนนี้ก็มีแบบลูกครึ่งทั้งนั้นแหละครับ
ช่วยกันครับ
ลูกมีลูกครึ่งมีครึ่งลูกหรือสองลูกต่อหนึ่งอะไรเนี่ย
ฮะ ครึ่งลูกด้วย
ครับผม พี่แซมนะครับซึ่งก็ไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนง่ายๆนะครับ
ครับ
วันนี้ได้มาโอกาสได้มาที่นี่นะครับ
ครับ
ที่ตลาดต้นสนแห่งนี้
ต้นสนมหาชัย
ต้นสนมหาชัยครับ
รถไฟอินเทรน
รถไฟอินเทรนครับ
วันวันเสาร์หน้านะครับช่องสาม Family ครับมาถ่ายยี่สิบแปดเสาร์ที่ยี่สิบแปดครับมาถ่ายของเราหกโมงตรง
อ๋อมาถ่ายที่นี่เหรอ ครับ ถ้ามาเจอกับเราที่นี่ได้นะครับวันเสาร์ด้วยแล้วก็วันพุธด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวเสนอต่อไปแล้วครับเพลง
ไปเลยครับ
ประสานเสียง
ก็ มามาถ่ายรูปได้นะครับเข้ามาตรงนี้เลยนะครับเชิญนะครับ
มาเข้ากล้องหน่อย
นี่สิของจริงนะครับ
เพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ไว้แก่เขาเกิด
เฮ้ย จัมบารายา โอ้ โอ้ยี่
We gotta go for the kilo down the bayou. My one, the sweet one of me, my own. Son of the gun, will have big fun on the bayou. Lion coffee spine, feel the gamble. Cut tonight, I'm gonna see Mama Sheila Meal. Pick his time, feel for shine and the gale. Son of the gun, will have big fun on the bayou. Yeah, yeah.
จัมบาลายา
But tonight I'm gonna see Mama Sheila me you. And me you. Soon up the ground we'll have big fun on the bayou. Sit down far from town, get me the pillow. I wanna catch all the fish in the bayou. My moon to buy my E one watching I do. So that I can we'll have big fun on the bayou.
เอ้ไว้แกขอเกิดนี
ไว้แก่ของเกิดนี่สิของจริงนะครับโอ้โห
่ ของจริงกับ หลงเปียะขั้นเทพ
มาวงนี้ตั้งหมื่นกว่าบาทเองนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหวงนี้
อ่าโอ้โหจำบารยาต่อไปก็จะเป็น
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วครับ อ๋อ
จำเมียตัวเองไม่ได้
จำเมียตัวเองไม่ได้แล้วครับนี่เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับซึ่งตลาดต้นสนของเรารถไฟตลาดรถไฟ
ต้นสนมหาชัยรถไฟอินเทน
มหาชัย อินเทนนะครับ
นี่สิของจริง
ต้องเมียมาคุมด้วย
เสียงเพลงไป ไปเรื่อยๆเอาเมียตอนนี้ไม่มาคุมแล้วฮะ
เอ อไม่คุมละ
เมียมาคุมเลย
ต้องมามาให้มาขายของที่นี่ฮะ คุมบ่อยๆมันไม่ได้ตังค์
มาคุมขนมมาคุมการเงินขนม
ครับเอาละครับตอนนี้ก็ไม่ให้เงียบเหงานะครับ อีกเพลงหนึ่ง
ของ ซี ซี อาร์ John Fogerty กับ Cotton Field
ครับผม
เอาคีเอ่อ
When I was a little baby, baby, mama would rock me in the cradle. In the Gotta feel back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. In them home, gotta feel back home. Oh, when those got on born, get Lord, and you can peace, really must got in them home, gotta feel back home. Oh, In Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them home, gotta feel back home. Solo!
กับคุณเปียกขั้นเทพ ต้นสนมหาชัยรถไฟอินเทน บทเพลง Cotton Field ไว้แก่ขอเกิดนี่สิของจริง
When I was a little baby, baby,
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
in that
โอ้
gotta feel back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana.
Back home,
Gotta feel back home.
back home.
When the I get a lot and you can teach really much got in them home. Gotta feel back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. In them old, got them feel back home. In them old, gotta feel back home.
เป็นเพลงเวียดนามนะครับ
นี่สิของจริง
นี่สิของจริงนี่สิของจริง
นกเปียก
นกเปียกกระเทศครับ
มหาชัย
เย้
รถไฟดินเทิน